สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรี่ย์มื้อนี้ไปเฮ็ดงานพี่น้องไปไปเข้าน้องไปพาไปอีหยังก็เขาจะว่าสิพาไปเฮ็ดขิงว่าซั่น ไปปลูกขิงไปปลูกขิง ไปคุ้มฟางอีหยังนี่นะพี่น้องไปครับผมไปเบิ่งนำกันว่าเขาเฮ็ดจังไดปลูกขิงเกาหลี ไปพี่น้องยาวไปยาวไป ให้พี่น้องเข็นเข็นเข็นเฟี้ยง เขาให้มาขับรถพี่น้องมื้อนี้มาขับรถ เขาแจกรถเลยคนละคัน วันละแสนสอง วันละแสนสองแจกรถคนละคัน เขาลองได้วะ เออไอเขาลองนั้นวะ เออ โอ้ ดันดันดัน แบกเอา มาคุ้มขิงพี่น้องคุ้มขิงมือ สุด สุดแล้ว เรียบร้อย พนักงานขับรถเนาะ เปลี่ยนงานเรื่อยๆพี่น้องไปเฮ็ดงานเก่าดินี่ วันนี้มาสามคน ให้บ่ใหญ่ดอกพี่น้องคุณ เบิ่งเอา ยาวไปยาวไป ยายได้เครื่องหนึงแล้วพี่น้อง พักกินข้าวเช้าก่อนสามโมงแล้ว อยู่ทั้งปุ่นก็มีแต่แปลงขิงนี่พี่น้อง ขิงก็นั่นก็ขิง สงสัยสิเป็นกลุ่มแม่บ้านพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นมาอยู่ที่มือนี่แม่ขิงคือกัน เดี๋ยว เสียบอยครับผมเสียบอย เสียบอยทักทายหน่อยนี่ เอ็น คุณครับผมมีแต่ผู้สาวอยู่พี่น้องนี่ สาวเจ็ดสิบแปดสิบปีนี่ซึ่งนี่รุ่นร้อยเลย มากับอาจุมาพี่น้องอาจุมา หกคน ผู้ชายสามผมเดี๋ยวเฮาสิ ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้มาปลูกขิงปลูกขิงเออบ่แม่นคุ้มขิงคุ้มขิง อยากเมียบ้านติ <laughs> ให้ให้เมีย ไปพี่น้องยาวๆมื้อนี้พี่น้องนี่นี่อาหารอาหาร นี่กิมจิพร้อม นี่ข้าวให้พร้อม มาม่ามาม่า มามาพี่น้องกินข้าวกันครับผม
ไผเขา
นี่เด้ข้าว
มีเขาไม่ออกวะ
ข้าวก็มีมาม่าก็มี
มีเขาไม่ออกวะ
กินข้าวพี่น้องเดี๋ยวสิไปต่อ มาพี่น้องเฮามาใหญ่ซอย ใหญ่เฟี้ยงให้จุมาขึ้นพี่น้อง พอ เฟี้ยงก่อนเอาไปใหญ่หมดแล้ว แบ่งออกให้เป็น ผู้เฒ่า นี่แกผู้เฒ่ามาเลย พี่น้องคุ้มไว้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งมันสับ ไก่คุ้มพี่น้องเลยเชียว รถตีดินนั่น รถตีดินตีทับอีกเที่ยหนึ่งครับผม ไปไปพี่น้องประกาศทายหลายพี่น้องตัวแก่ก็อยู่ นี่พี่น้องที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว ก็จะประมาณนี้ นี่ เพิ่นก็สิเอารถมาตีดินถมก็แล้วแล้วพี่น้อง แปลงนี้เขาบ่คุ้มผ้ายางพี่น้องมันมีสองแบบ แบบหนึ่งคุ้มผ้ายางแบบหนึ่งคุ้มเฟี้ยง แล้วก็ตีดินทับเลย ไปครับผม ยังมาแล้วพี่น้องยังมาแล้วนี่นี่นั่งหน่อยครับผม หุ่นตะแก่ตีดินต้นๆนี่พุ่น ถือเขาอาจจะมาลุ่ม หกหนึ่งพี่น้องตัดเฟี้ยงตัดเฟี้ยงไปใหญ่เพิ่น ตายตายตายพวกนี้ ให้ผมกินเขากินเขาเขาเพิ่นเลี้ยงเขา ไปพี่น้องตอนบ่ายเออเพิ่นนั่งกันแล้วนี่เพิ่นสิพาไปเฮ็ดอิหยัง ไปพายพักเบรกพักเบรกพี่น้องเบิ่ง มีแต่ผู้เฒ่า
สาวเกาหลี
สาวเกาหลีดินี่ สัตว์เราโทษดิพี่น้องกันพี่น้อง เราโทษดิบ่แม่นอีหยังนี่ แต่ละคนเนี่ย เก่งอะ
ยังคาซ้ำแบบฟัง
ยกนี่ อืม อยู่เพียงมาบ่ โอ้ขิงเข้าไปแล้วเนาะ อยู่เพียงมาปลุกพี่อีกแปลงหนึ่งพี่น้องโอ้ไต่พุ่น แล้วแล้วแปลงหนึ่งก็พักเบรก บ่ายสาม ไปครับผมไปไปไปข้าวโอ้ย เครื่องบินไหม
หานำเมืองผู้สาวเกาหลีเลย
ลายฮักแค่ ปุ่นอ่าน
เนี่ย
อ่านกินสาวเกาหลีดิ
สาวเกาหลีมีแต่ยกสดเอ้ย
ยกสดเหรอโซ่ ไปพี่น้องไปไปพี่น้องพอดีมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีการปลูกขิงเพิ่น สามหัวตัวนี้ 이렇게 해 이렇게
사진 찍어서 와이프 해야지.
สามหัวพี่น้องสามหัว แถวละสาม ขนาด เห็นเร็วๆพี่น้อง พูดไม่เงี้ยแห้งทายยากเลย <laughs> เก่งครับฟาดเห็ดเร็วๆพี่น้องเก่งเก่งผู้เฒ่าซุ่มนี่ เฮ็ดงานแต่ผู้รู้ว่าเขาจะเอาได้มือจากบาทมือละแสนหรือมั้ง แต่มือนี้เขามามือละแสนแสนสองแล้วพี่น้อง แสนสองพันเอาแสนสองหมื่น แต่ตกสามพันกว่าพี่น้อง แกเฟี้ยงมาใส่ให้เขาเจ้ากัน แต่แต่งนี้แล้วกัน คือสิได้เลิกหรอกพี่น้องนี่ น้อยๆอีกชั่วโมงกว่าๆก็ได้เลิกแล้ว ได้รับตังค์แล้วพี่น้อง <sighs> มุมมือมุมมือ ไปครับผมยาวๆนักล่าเงินวอน ไปไป เลิกงานแล้วพี่น้องเลิกงานแล้วรอดครับผมรอดรอดเต็มวัน ตอนยังไม่ทันได้เดินกันอยู่พี่น้องมืออื่นเสาร์เลยเพื่อแจ้งสิได้ใจแจ้งสิไปพอนะว่าอยากไปขี้ข้านไปย่างไปมันไกลพี่น้อง ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปเอาไปอื่นมืออื่นเขาสิเพชรอีหยังเดี๋ยวเขาสิทายสู่เบิ้งนะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ